สัมปชัญญะ สติเนี่ยมีดีทุกคนอะรู้ว่าฟังอะไรรู้เรื่องอะไรเนี่ย สติดี แต่สัมปชัญญะขาดนะคนส่วนใหญ่จะสัมปชัญญะขาด
ครับ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
คือไม่รู้ตัวว่าฉันคือใคร ท่านที่กำลังพูดนั่นคือใคร ฉันควรจะวางตัวอย่างไรนะ
ครับ
ผู้ที่กำลังพูดเนี่ยเขาคงจะปรับปรุงตัวเองในการวางตัวแหละนะถ้าปรับปรุงตัวเองไม่ได้ก็ต้องช่วยกันเตือนช่วยกันบอกใช่ไหม
ครับท่าน
อย่างเงี้ย จนในที่สุด
ตายแล้ว
มันเสมอกันสมดุลกันแล้วว่าศีลเสมอกันเนาะศีลเสมอกันคือมีความละอายเกรงกลัวต่อบาป
เพื่อนเราไม่เพื่อนมันว่ะ
พอๆกันนะ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นแล้วมันจะไม่มีปัญหาเลย จะเป็นสังคมที่สงบเย็น คุยกันสบายๆได้ประโยชน์จากการคุยกันสนทนาอยู่ตลอดเวลาเนาะ
ครับ ต้อง ต้องเคารพให้เกียรติซึ่งกันและกัน
อืมเคารพและให้เกียรติกันและกัน
ให้จังหวะ ให้จังหวะจะถามจะไถ่กัน
เฮ้ยมองผิด
พูดให้จบก่อนถึงถามใช่ไหมครับ
สวย
ครับคงเป็นอย่างนั้นนะครับ
มองผิดนะหันไปไม่โดน
ครับ
ใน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 ตัวอย่างที่พระพุทธเจ้า ทรงน่าจะพระพุทธเจ้าทรงสอนด้วยนะ ว่าฟังธรรมด้วยความเคารพ นี่
ครับ
ไม่ของเด็กขึ้นหน่อย
นี่มีนะมีในพระสูตรนะ
มีไหมมีเหรียญไหม
ฟังธรรมด้วยความเคารพ เนาะ
ครับท่าน
เราสังเกตดูสิเราอาราธนานิมนต์พระขึ้นไปบนธรรมาสน์
หาก็เอาห้องน้อยเหมือนเดิม
พระแสดงธรรมอยู่เนี่ยแล้วพูดแซงขึ้นไปเนี่ยมันมันเหมาะไหมล่ะมีไหมล่ะมีใครทำไหม พระกำลังแสดงธรรมอยู่จะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง
เราเล่นเราเล่น ต่อยเล่น
ท่านพูดไปได้สิบห้านาทีก็สวนขึ้นมาเลยโอ้ยหลวงพ่อที่หลวงพ่อพูดเนี่ยมันไม่ใช่มั้งผม
ต่อย มา reset reset reset
ไปอ่านตำราอะไรอย่างนี้แทรกขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วอะไรจะเกิดขึ้นในวงการฟังธรรมะ
เมื่อกี้เกือบตายที่แอดยิงกูอ่ะคือเอาวิงแมนยิงพอดี
อันนี้แสดงว่าฟังธรรมด้วยความไม่เคารพอย่างนี้เป็นต้น นี่เป็นตัวอย่างหยาบๆที่ยกตัวอย่างให้ให้พิจารณาเนาะ
ครับท่าน
นิมนต์พระขึ้น
ดีนะไม่เก่งนะ
ครับ
ธรรมาสน์เราไปสวนได้ยังไงใช่ไหม
ไม่เก่งขนาดนั้น
ครับ
เก่งนิดนึง
แต่การสนทนาธรรมในห้องเนี่ย
เก่งเก่งขนาด
นิมนต์พระขึ้นธรรมาสน์คล้ายกันคือว่าเชิญใครหรือบอก
ทุกวันนี้ว่าพอแล้ว ออกเกมแล้ว
บอกให้ใครหรือใครขอโอกาสที่จะแสดงธรรมให้โอกาสเขาแสดงธรรมเคารพเขา
ตอนที่สาม เขาเรียกว่า Master Lobby
นะ เมื่อเขาแสดงธรรมเขาต้องพิจารณาอยู่แล้วนี่คือการสนทนาธรรมในห้องพูดยาวไม่ได้หรอกมันไม่เหมาะ
เข้าล็อบบี้บ่อยเกิน อืมตกใจ
เสียมารยาทเขาก็จะรู้ตัวเอง
ครับ
พูดแต่พอดีแล้วก็หยุด ทิ้งช่วงให้คนอื่นได้พูดได้ถามอย่างเงี้ย
ครับท่าน
เนี่ยถ้าถ้าถ้ามีสำนึกอย่างนี้ทุกคนเนาะเออนี่เรียกว่าศีลเสมอกัน
เก่งโลให้เท่าไหร่อ่ะสองร้อย
อยู่กันเท่าไหร่ไปกี่สิบปีร้อยปีก็ไม่มีเรื่องทะเลาะกันมีแต่ประโยชน์อย่างเดียวเนาะ
ครับท่าน ผมก็จะได้จำไว้มาบอกกันและกัน มีกฎกติกาบ้าง อันสมควร จะคัดจะค้านอะไรรอให้พูดจบก่อน หรือขออนุญาตสักหน่อย อะไรอย่างเงี้ยนะ ใช่ไหมครับ
ครับ ลักษณะนั้นแหละครับ <laughs> เหมือนในสภานั่นแหละ เห็นไหมมีประธานสภาเห็นไหมประธานสภาจะคอยจัดระเบียบการพูดใช่ไหมล่ะ
อ๋อ ครับ
แล้วแล้วขนาดในสภานะพวกมันสมองการเมืองชั้นมันสมองทั้งนั้นนะมันยังเถียงกันเลยใช่ไหมประธานสภาบางทีก็เอาไม่อยู่ นั่นแหละ อัตตามานะใหญ่เนาะเออเห็นชัดเลย ในเวทีใหญ่ด้วย ของเราเวทีเล็กเนี่ยก็ไม่ต่างกัน
ครับ ครับ
เออต้องมีคนหนึ่งอ่ะเป็นประธานสภาคอยจัดระเบียบการสนทนาในห้องนะเนาะมันถึงจะทำให้การประชุมเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ
ครับ
ประสิทธิผลได้ประโยชน์จากการที่มาประชุมสัมมนาอภิปรายกันเนาะ
ครับท่าน
เออ
ก็นับว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งที่ได้รู้ไว้ประดับความรู้ เอาไว้คอยบอกคอยเตือนซึ่งกันและกันเพื่อนสนิทมิตรสหาย ก็จะไปพูดจากลุ่มไหนก็ใช้ได้เหมือนกันหมด แม้กระทั่งใน ในบ้านในเรือนเราคนอยู่ด้วยกัน จะพูดจาอะไรถ้าเรามีความยับยั้งสิ่งที่ไม่ควรพูดก็ไม่ต้องไปพูด ไม่ต้องอยากรู้ไปทุกอย่างใช่ไหมครับ เป็นอย่างนั้น หัด
น่าน่าจะเป็นอย่างนั้น
ฝึก
ควรจะอยากรู้ในประเด็นที่กำลังสนทนากัน ไม่ใช่ประเด็นสนทนากันสนทนาอย่างนี้อยู่
ครับ
แต่อยากรู้อีกอย่างหนึ่งทะลุกลางป้องขึ้นมาตั้งประเด็นใหม่ ทับประเด็นเก่าอย่างนี้เป็นต้น ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างเงี้ย คือเขาเรียกว่าเอาใจตัวเองว่าตัวเองอยากจะรู้อะไร อยากจะคุยอะไรก็เอาเรื่องนั้นทะลุกลางป้องขึ้นมา เขากำลังคุยกันเรื่องไปไหนมา แต่ตัวเองเอาสามวาสี่ศอกขึ้นมาแทรกอย่างเงี้ย
ครับ
อันเนี้ยก็เสียเสียการสนทนาเนาะต้องอยู่ในประเด็นเนาะ
ก็น่าจะเกี่ยวกับการที่ไม่ให้เกียรติกันอย่างที่ท่านวีระพูดนั่นแหละ
ครับ
ถ้าคนการให้เกียรติกันแล้วจะมีความเรียบร้อย การพูดการจาก็จะ เอ่อ มีความรู้จักจังหวะคุย อย่างนั้นใช่ไหมครับท่าน
ครับ ลักษณะอย่างนั้นแหละครับ
อืม ช่วงนี้เป็นไงสุขภาพ
ก็ก็โรคเกาต์ขึ้นไหล่ เกาต์นี่ปกติเขาจะขึ้นตามหัวแม่เท้า ตามข้อเท้า ตามหัวเข่าแถวเนี้ยข้างล่าง
อ๋อ
แต่เนี่ยเกาต์มันมันบอกว่าไอ้ข้างล่างเนี่ย ฉันไม่เอาแล้วเธอฉลาดกว่าฉัน ฉันเคยขึ้นไปกินหัวไหล่เลย
อ๋อ อ๋อ
กินกระดูกไหล่กระดูกไหปลาร้าเลย
ยังดีนะแค่หัวไหล่ถ้าขึ้นไป ไปหัวกระหม่อมแล้วก็โหลำบากรักษายากกว่าเยอะ
โอ้ เออคงจะปวดร้าวน่าดูปวดเกานี่มันยิ่งกว่าอะไรสินะ
<chuckles> ครับ อ๋อ
ผมอาจจะบอกได้ว่าผมคงจะต้องบรรลุธรรมโดยโดยลดความปวดเกาเนี่ยเพราะเวลาปวดเกาเนี่ยทุกข์มันแสนสาหัสนะ
ครับ
มันบีบคั้นจริงๆนะหัวใจแทบขาดเลยนะปวดเกานี่หนีไม่ได้ด้วย
ปวดเกาปวดฟันนี่น่าจะคล้าย ๆ กันมั้ง
เหมือนกันเลยเหมือนกันเลยมันหนีไม่ได้ไง
เออ เออ
มันเป็นทุกข์ที่รู้แล้วก็ต้องทนอย่างเดียวหนีไปไหนก็ไม่ได้
รู้ต้องทนต้องยอมรับเนาะ
อ่าหนีไปไหนก็ไม่ได้ นอกจากกินยาสลบให้มันสลบลืมไปเท่านั้นเอง <laughs> เรียกว่าตายตายหลบมันนะนะเออไม่มีทางหนีเลยเมื่อมันมีทุกข์ที่แสนสาหัสอย่างนี้นะมันเป็นประโยชน์มากถ้าหากเราสังเกตให้ดีป่ะทุกข์แสนสาหัสอย่างนี้ความเป็นกูเป็นเราเนี่ยมันดิ้นดิ้นมันดิ้นปัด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 เลยนะ
อืม ครับ
ถ้าทุกข์แสนสาหัสอย่างเงี้ยมันเห็นตัวชัดเลยมันแยกตัวออกมาชัดเลยเนี่ยกูกำลังสั่งเลยว่ามึงจะต้องไปทำให้มันหายปวดเดี๋ยวนี้ให้ได้มึงจะต้องดิ้นรนอย่างนั้นอย่างนี้ถ้าเป็นชาวบ้านก็ต้องวิ่งไปหาหมอใช่ไหมแต่ผมนี่ปวดก็เงียบอาศัยใช้ประโยชน์กับมันเลยผมก็สังเกตก็เห็นความเป็นกูเป็นเรามันผุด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 ขึ้นมาผมก็รบกับมันรบกับมันเอาชนะมันแพ้บ้างชนะบ้างแพ้บ้างชนะบ้างผัดกันลุกผัดกันรับเอออันนี้ตัวคือตัวความยึดผิด
อืม ดีแล้ว ก็ น่าจะคล้ายกันนะ
ความยึดผิดเนี่ยคือถ้ากายเรายังมีความรู้สึกเจ็บปวดทุกข์ทรมานเนี่ยคือยังมีความยึดผิดว่ากายนี้เป็นของเราถ้าเราสู้ตรงนี้นะจนความเจ็บปวดทั้งหลายเหล่านั้นน่ะมันไม่มีความทุรนทุรายไม่มีความเป็นกูเป็นเราไปตอบโต้นะมันเป็นอะไร
ครับ
มันจะกลายเป็นธรรมชาติเพราะความเจ็บปวดเต้นตอดเหน็บซ่านเนี่ยคือความปรวนแปรของธาตุลมที่เกิดขึ้นในธาตุขันธ์กายใจถ้ามันร้อนหนาวเย็นอุ่นเนี่ยเป็นความปรวนแปรของธาตุไฟถ้ามันหนักเบาแข็งอ่อนหยาบกระด้างนุ่มนิ่มนะหนักแน่นนะอึดอัดขัดเคืองเนี่ยเป็นความเปลี่ยนแปลงของธาตุดินนะฮะธาตุน้ำก็ซึมซับเอิบอาบแตกแยกเกาะกลุ่มกันเข้าแตกทำลายไปหรือประกอบกันขึ้นมาเป็นรูปร่างเป็นตัวเป็นตนนะธาตุน้ำนี่ละเอียดเห็นยากสังเกตได้ยากสามธาตุนะดินไฟลมเนี่ยสังเกตง่ายลมเนี่ยสังเกตได้ชัดที่สุด
พวกพวกเส้นพวกเส้นพวกเอ็นนี่พวกเส้น พวกเอ็นนี่เป็นธาตุอะไร
พวกเส้นพวกเอ็นตัวมันนั่นเป็นธาตุดินแต่ว่าความปวดเจ็บทรมานที่เกิดขึ้นที่เส้นเอ็นกระดูกอะไรพวกนี้เนี่ยมันเป็นธาตุลมเนาะเป็นธาตุลม
อ๋อ ธาตุลมนะ ลมกับดินเจอกัน
เออเมื่อไม่มีความเป็นกูเป็นเรา มันจะรู้แค่ว่าธาตุกำลังปรวนแปรเท่านั้นเองเหมือนเรานั่งอยู่เฉยๆแล้วลมพัดใบไม้ต้นไม้ข้างนอกซู่ๆซ่าๆอะไรอย่างนั้นอ่ะเออมันจะไม่มีความเดือดร้อนเนาะเออ
ถ้า ถ้าเรารู้สึกมีอาการปวดเราก็บอกว่าปวดไปเลยนะเจ้าร่างกาย ก็จิตวิญญาณฉันไม่ปวดกับเธอหรอกนะ อย่างนั้นหรือเปล่า ปวดไปเถอะปวดไปตามสบายเลย
นั้นก็ใช้ได้สำหรับเริ่มแรก อันนี้ใช้ได้สำหรับเริ่มแรกคือเรียกว่า เรียกว่าไอ
แต่พอนานๆ ใช่ แต่พอนานๆก็คอย คอยจะมาโอยใหญ่เหมือนกันนะ
เออเอออันนั้นเอาไปปิดกั้นมันไว้ก่อนพอปิดกั้นแล้วสังเกตให้ดีว่าไอ้ที่มันพูดว่าเอ้ยเอ็งจะปวดก็ปวดไปนะน่ะใครเป็นคนพูด
<laughs>
ใครเป็นคนพูดว่าเอ็งจะปวดก็ปวดไปนะน่ะใครเป็นคนพูด
ผมตอบไม่ได้ แล้วท่านวีระจะตอบว่าใครพูดอ่ะ
กูเราเป็นคนพูด เออมันก็มีสองคน คนหนึ่งคือความเห็นผิดยึดผิดเป็นกูเป็นเรากูกับเรากำลังพูด
อ๋อ กูกับเรากำลังพูดนะ
นะ บอกความเจ็บปวด แต่อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งคือสติปัญญาและความเพียรเผากิเลสเป็นผู้พูด เออสองตัวสองคนนี่ต่างกันนะ
สติปัญญา
ตัวที่เป็นคนเป็นกูเป็นเรานี่เป็นความเห็นผิดยึดผิด
อ๋อ ครับ
แต่ตัวที่เป็นสติปัญญาความเพียรเผากิเลสไปบอกด้วยด้วยสติปัญญารู้ว่าเนี่ยคือธาตุลมนี่คือธาตุไฟนี่คือธาตุดินนี่คือธาตุน้ำกำลังปรวนแปร นี่เป็นเรื่องของสติปัญญาไม่ใช่กูไม่ใช่เรา
ต้อง ต้องต้องแยก ต้องแยกความปวดให้ออกจาก จากตัวเพียรเผากิเลส
ต้องแยกมันจะแยกออกมาสาม
ตัวเทียนเผากิเลส
มันจะแยกออกมาเป็นสามคือความเจ็บปวดคือความทุกข์นะนะสภาวะทุกข์นะนะ
เออ เออ
แล้วก็ความเป็นกูเป็นเราที่ตอบโต้กับทุกข์นะ
เออ
แล้วความเพียรเผากิเลสปัญญาสติซึ่งเป็นตัวพิจารณาทุกข์
ความเห็นเผากิเลสปัญญาสติ
นะ
ให้ ให้แยก ให้แยกปวดออกใช่ไหม
แยกปวดออกที่หนึ่ง แยกความเป็นกูเป็นเราออกที่หนึ่งแยกความเพียรเผากิเลสปัญญาสติออกมาอีกที่หนึ่ง
โอ้โห ไม่ ไม่ค่อยเข้าใจไม่
และในที่สุดผลสุดท้าย
ไม่ค่อยเข้าใจที่จะแยกให้สนิทยังไง
ผลสุดท้ายให้ อ๋อถ้าจิต ไม่มีสมาธิมันจะแยกไม่ได้จิตไม่ละเอียดมันจะแยกไม่ได้ ถ้าจิตมันมีความละเอียดสมาธิมันดีนะมันแยกได้
อ๋อ ท่าน ท่านสมคิด
ตอนเนี้ยคุณคุณฝึก
ท่านสมคิดฟังอยู่ปะ
คุณวินัยฝึกแยกง่ายๆ คุณวินัยฝึกแยกง่ายๆ
ครับ
นี่เสียงวีระกำลังพูด
ฟังอยู่ครับผมฟังอยู่ครับอยู่กับหลานเนี่ยครับ
แล้ว
ครับ ดีดีดี ก็
จิต
ท่าน ท่านปวดพยายาม
จิต
พยายามแยก แยกออกจาก
แยกให้ได้
แยกจาก
แยกให้ได้
แยกจากความปวด
ฝึกแยกกับเรื่องหยาบๆ
แยกจากความอาการปวดให้ได้นะ
ฝึกแยกง่ายๆก่อนแยกเนี่ยเห็นไหมนี่เสียงวีระอ่านี่หูหูของวินัยเห็นไหม
<laughs> ครับ
นี่จิตของวินัยกำลังรู้เสียงนะ
อืม
นี่มันเป็นสามส่วนละ ถ้าเห็นเป็นสามส่วนอย่างนี้แสดงว่าเออเก่งขึ้นละนะพอเก่งขึ้นแล้วนี้ฟังฟังเสียงแล้วพอเสียงกระทบแล้วทีนี้ ทิ้งวีระมารู้อยู่ที่เสียงที่หูแล้วก็รู้ที่ใจนะแล้วก็สังเกตว่ามันมีอะไรไปตอบโต้กับเสียงไหม หูได้ยินเสียง เสียงมากระทบกับ จิตรู้ของวินัยนะคือวิญญาณ เมื่อมากระทบแล้วมันมีอะไรเกิดขึ้นไหมสังเกต เออถ้ามันเป็นเสียงที่น่าพอใจมันเกิดยินดีเห็นความยินดีไหมเนี่ยแยกความยินดีออกมาอีกตัวหนึ่ง หรือว่ามันเป็นเสียงที่ไม่ชอบใจมันยินร้ายไหมมันไม่พอใจไหมเห็นความยินร้ายให้ได้สังเกตให้เห็นความยินร้ายให้ได้ ใครไปสังเกตเห็นสติปัญญานั่นแหละไปสังเกตเห็นเนาะว่าอ๋ออันนี้ความยินดีอ๋ออันนี้ความยินร้าย เมื่อเห็นความยินดียินร้ายก็ถามตัวเองว่ามันมีแค่ยินดียินร้ายเหรออ๋อมันมีอีกอันอยู่ตรงกลางคือเฉยๆตามหลักเนี่ยสติต้องระลึกว่า อะไรขึ้นมาเป็นธาตุคู่เนี่ยมันจะมีกลางเสมอเพราะฉะนั้นถ้ามันมียินดีข้างหนึ่งยินดีข้างหนึ่งยินร้าย และกลางๆของยินดียินร้ายมันคืออะไร เราก็จะเห็นความเฉยพอเห็นสามอย่างนี้ก็ครบละ ธรรมชาติมันจะเป็นสามอย่างเงี้ยเนาะ มีซ้ายมีขวาแล้วก็มีกลาง เมื่อเห็นครบอย่างนี้แล้วก็มาพิจารณาว่าถ้ายินดีปล่อยให้มันทำตามความยินดีมันจะเกิดอะไร
เรา เรา
ถ้ายินร้ายปล่อยให้มันเป็นไปตามความยินร้ายมันจะเกิดอะไรก็สังเกตต่อไป ก็จะไปเห็นตัณหาเห็นไหมความอยากด้วยความยินดียินร้ายเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยสติปัญญาที่มีกำลังคมกล้าเนี่ยมันจะแยกออกไปส่วนเป็นส่วนนะเออ
ครับ
ถ้ามันลงเฉยล่ะลงเฉยสังเกตเออตัณหาไม่เกิดแฮะแต่ถ้าปล่อยให้ยินดีตัณหาก็เกิดปล่อยให้ยินร้ายตัณหาก็เกิด ถ้าไม่ยินดีร้าย ตัณหาไม่เกิดแต่มีแต่เฉย พอสังเกตและแยกแยะได้อย่างนี้บ่อยๆมันก็ฉลาดขึ้นเรื่อยๆสิ สติปัญญาของชีวิตธาตุขันธ์ก้อนนี้มันก็ฉลาดสิอะไรเกิดมันรู้ทันหมดว่าอันนี้เป็นอะไรอันนี้เป็นอะไรอันนี้เป็นอะไรไม่แยกแยะได้อย่างนั้น สิ่งที่จะต้องแยกก็คือแยกเหตุทุกข์ออกมาให้ได้ เหตุทุกข์ก็คือความเห็นผิดยึดผิดเป็นกูเป็นเราเป็นตัวเป็นตนแยกออกมาให้เห็นชัดเจน
ครับ
แล้วอันที่สองแยกสติปัญญาความเพียรเผากิเลสออกมาให้ได้สองอันนี้ต้องแยกกันให้เห็นชัด เมื่อแยกเห็นชัดแล้วมันจะเป็นสองฝ่าย เพราะทุกวันนี้ชีวิตของปุถุชนของเราเนี่ยถูกความเห็นผิดยึดผิดเป็นกูเป็นเราเนี่ยสั่งบงการบริหารจัดการชีวิตเป็นเจ้านายชีวิตเป็นพระราชาปกครอง ชีวิตธาตุขันธ์ก้อนนี้ เราจึงถูกมัน บังคับกินบังคับใช้เกิดตัณหาอยู่ตลอดทุกข์อยู่ตลอดนะไม่รู้จักจบเวียนว่ายตายเกิดอยู่ตลอด เพราะว่าผู้บริหารมันเป็นอัตตามานะที่พาให้ไปเวียนว่ายตายเกิด แต่บัดเนี้ยเราได้ฟังกัลยาณมิตรเล่าให้ฟังได้ยินคำสอนพระเจ้าบอกว่าเออมันมีอีกฝ่ายหนึ่งนะ คือฝ่ายความเพียรเผากิเลสปัญญาสติซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงสอนไว้ประทานไว้ ถ้าเอาความเพียรเผากิเลสปัญญาสติปลุกมันลุกขึ้นมาทำงานได้ สามอย่างเนี่ยทำสามอย่างเนี่ยมันจะไปรบพุ่งต่อสู้เอาชนะความเห็นผิดยึดผิดเป็นกูเป็นเราเป็นตัวเป็นตนนะเออเมื่อปลุกขึ้นมาได้เห็นมันชัดแล้วก็เอามันไปรบกัน นะ
ข้างล่างมีข้างล่าง
รบกันจนในที่สุดความเป็นกูเราตายไปก็จะได้ความเพียรเผากิเลสปัญญาสติมาเป็นพระราชาปกครองธาตุขันธ์ชีวิตก้อนนี้มาเป็นผู้จัดการชีวิตนะเป็นผู้สั่งการบริการ บงการบังคับบัญชาชีวิต ความเพียรเผากิเลสปัญญาสตินี่เขาบงการชีวิตไปที่ไหน
โอ้ย
ไปสู่ความสุขสงบเย็น
โอ้ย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 
หมดสิ้นทุกความเวียนว่ายตายเกิด
ดับแล้วดับแล้ว
นี่ คุณจะให้เจ้านายคนไหนอะปกครอง
เปลี่ยนปืนก่อน
ถ้าคุณยังกลับไปให้เจ้านาย
ต้องไปเลยเปลี่ยนเปลี่ยนปืนต้องไปเลย
คนเดิม คืออัตตามานะปกครองคุณก็จะเป็นอย่างเก่าตลอดไป
สวยสวยสวย
แต่ถ้าคุณเปลี่ยนเจ้านายที่ปกครองชีวิตของคุณเป็นความเพียรเผากิเลสปัญญาสติ คุณจะได้รับผลสำเร็จชาตินี้เลยแหละ
เฮ้ยอยู่ข้างบน
ที่จะไม่ต้องไปเวียนว่ายตายเกิดอีก
โอ้ย
นมนานหลายหมื่นหลายแสนหลายล้านหลายโกฏิชาติคุณจะเหลือชาติที่จะต้องไปเวียนว่ายตายเกิดแค่เจ็ดชาติสามชาติ
บังกูบังกูบัง หลายตัวหลายตัวหลายตัวไอคิวหลายตัว
หรือชาติเดียว หรือ
ครับ
ร้อยเชีย
ตายแล้วไม่ต้องเกิดอีกนี่แหละ
ครับ
นะเปลี่ยนเจ้านายซะ เปลี่ยนเจ้านายซะ
โหดเหรอโหดเหรอไม่โหดแล้วกูกำลังมา
เปลี่ยน
ถ้ายังไม่รู้จากการเปลี่ยนเจ้านายก็แสดงว่ายังเป็นชาวพุทธที่แย่มาก เป็นชาวพุทธเฉยๆ
อะไร
ชาวพุทธไปตามทะเบียนบ้านชาวพุทธไปตามเขา ขนาดมานั่งสนทนาธรรมในห้องนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะต้องเปลี่ยนเจ้านายชีวิต ก็แสดงว่าแย่ใช้ไม่ได้ที่ศึกษาเรียนรู้มาสามสี่ห้าสิบปีหกสิบเจ็ดสิบปีทิ้งเปล่าศูนย์เปล่าหนักสมองเปล่าๆรกสมองเปล่าๆเพราะมันไม่เกิดการปฏิบัติที่ถูกต้อง ไม่พยายามจะเปลี่ยนผู้ปกครองชีวิต ไม่พยายามจะเปลี่ยนเจ้านายชีวิต ให้มันเป็นเจ้านายที่พระพุทธเจ้าทรงประทานให้เนาะ
ครับ
แต่ตอนนี้รู้ตัวหรือยังถ้ารู้ตัวเรียกว่าสัมปชัญญะเกิดขึ้นแล้ว
เปลี่ยน
สติดีฟังรู้เรื่องหมด
เจ้านายคือความคิดความอ่านอะไรนี่ใช่ไหม
เหี้ยปืนอย่างกาก
เจ้านายความคิดความอ่านนั่นเป็นอัตตาเป็นกู เจ้านายถ้าเป็นความเพียรเผากิเลสปัญญาสติเนี่ย เป็น เจ้านายที่พระพุทธเจ้าทรงส่งมาให้
เป็นเป็นความรู้สึกเป็นความทะเยอทะยานอะไรอย่างนั้นไหมคือเจ้านาย
เนาะ ไม่ใช่ไม่ใช่สติปัญญาความเพียรเนี่ยมันจะเห็นธรรมตามความเป็นจริง
แล้วเจ้านายเจ้านายเป็นใครอะยังไงอะ
มันจะไม่มีคำพูด เจ้านายก็คือความเพียร
ความเพียร
เผากิเลสปัญญาสติ
ความเพียรเผากิเลสปัญญาสติ
ความเพียรเผากิเลสปัญญาสติเขาทำงานยังไงอะความเพียรเผากิเลสนี่คือความ อดทน เออ เดี๋ยวเดี๋ยวอีกนิดเดียว
อ๋อครับเชิญ
โทรศัพท์โทรศัพท์อู้กันเจ้านายเจ้านาย
เชิญโอเคครับท่าน
ความเพียรเผากิเลสปัญญาสติ
ครับ
เออแล้วก็ปัญญาปัญญาปัญญานี่มีหน้าที่ดูเห็นรู้แล้วก็สังเกตพิจารณาความจริงที่เกิดขึ้นในกายในใจ
ค่ะ ครับท่าน
สติก็คือตัวที่ไปรู้ทันปัจจุบันอารมณ์ที่เกิดขึ้น
เออเออ
ระลึกได้
ระลึกได้
ไม่ลืมเนี่ย
ครับท่าน
สามตัวนี่แหละเขามาช่วยกันทำงาน
ความเพียรสติปัญญาเผากิเลส
นะ
สติปัญญาความเพียรเผากิเลส
ความเพียรเผากิเลสปัญญาสติ ไม่ใช่ไม่ใช่
ปัญญาสติ
เรียงลำดับให้ดี เรียงลำดับให้ดี
ครับ
ตามธรรมจะต้องเอาความเพียรขึ้นหน้า
กูว่าเดี๋ยวคืนรออีกสักพักนึงสัก
ความเพียร
และเอาปัญญาอยู่ตรงกลาง
สองเดือนสามเดือน
กิเลส
และเอาสติหนุนท้าย
กูว่าถ้ากลับไปเล่นเคาน์เตอร์อะกูว่า
เนาะ ความเพียรเผากิเลสปัญญาสติ
ความเพียร ความเพียรเผากิเลสปัญญาสติ
ว่าราคา
เออให้
ความเพียรเผา
ตอนนี้มัน
ให้เรียงอย่างนี้
กิเลสปัญญาสติ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกลับลงมา
เออต้องเรียงอย่างนี้
ครับ
นะ
น่าจะ drop อย่างเยอะ
ความเพียรเผากิเลสปัญญาสติเปลี่ยน
กูไม่รู้ว่าคนจะอยากให้ drop ไหมนะแต่กูว่า
เออ
ให้เป็นเจ้านายที่ แปลงร่างได้แปลงร่าง
เป็นเจ้านายชีวิตใหม่ ให้เป็นเจ้านายชีวิตใหม่
ให้เป็นเจ้านาย
สนุก
เจ้านายชีวิตเก่านั่นน่ะเตะก้นมันไปเลยฆ่ามันทิ้งไปเลย
ชีวิตใหม่นะ ครับ ให้รู้จักปวดรู้จักทุกข์
เฮ้ยมึงรู้จักคำว่าหนีไหม
ความเพียรเจ้านายเผากิเลส
ไม่คุยเลย ตอนนี้
ความเพียรปัญญา ความเพียรสติปัญญาเผากิเลส
สติ ความเพียรเผากิเลสปัญญาสติไม่ใช่ความเพียรเผากิเลสปัญญาสติ
ความเพียรเผากิเลส
ไปฟาร์มทองก่อน
ปัญญาสติ
ปัญญาสติ
โหไม่มีอะไรเลย
อืม
ความเพียรเผากิเลสปัญญาสติ
อืมมาฆ่าทิ้งความเห็นผิดยึดผิด
ใช่
ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลย
เป็นกูเป็นเราเป็นตัวเป็นตน
ความเพียรเผากิเลสปัญญาสติเนี่ยนะ เดี๋ยว
เออมาฆ่าทิ้ง ฆ่าทิ้งความเห็นผิดยึดผิดเป็นกูเป็นเราเป็นตัวเป็นตน
อืม
ยัง
ใช
นี่แหละงานข่องชาวพุทธ ถ้าใครรู้อย่างนี้แล้วก็เป็นชาวพุทธละ ถ้าใครไม่รู้อย่างนี้เป็นชาวพุทธปลอม ชาวพุทธปลอม นะ
อืม ความเพียรเผากิเลสปัญญา ความเพียร
ปัญญาสติ
เผากิเลสปัญญาสติ
เออจำให้แม่นจำให้แม่น
ครับ คือ เจ้านายชีวิต
คนใหม่คนใหม่
อืม
เจ้านายคนเก่าก็คือ
ครับ
มีเยอะกว่านี้ดิโอ้
ความเห็นผิดยึดผิดเป็นกูเป็นเราเป็นตัวเป็นตน
อ๋อ
มึงอย่าไปหาเล่นนะไอ้พวก
คนเก่าคือเห็นผิดยึดผิด
อีวาดิ
เห็นผิด
ใช้อะไรไม่ได้เลย
เห็นผิดยึดผิด
เป็นกูเป็นเราเป็นตัวเป็นตน
อืม ครับ ตรงนั้นต้อง ต้องเอาความเพียรเผากิเลสปัญญาสติ มาเป็นเจ้านายคนใหม่ชีวิต ให้ได้ ความเพียรก็คือความตั้งใจ
ถูกต้อง
ความมุ่งมั่น
ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ตั้งใจความเพียรเนี่ยนะคือความอดทน
ความอดทน
ต่อสภาวะทุกข์ที่เกิดขึ้น นะ เพียรเผากิเลสเนี่ยนะหมายความว่าเวลามันเจ็บมากๆเนี่ยทนให้ได้ทนทนทนจนถึงที่สุดจนเห็น ความเห็นผิดยึดผิดเป็นกูเวลามันโผล่หน้าออกมา ถ้าทนไม่ได้มันจะไม่ทันได้เห็นความเห็นผิดยึดผิดเป็นกูเป็นเราโผล่หน้าออกมาจะเห็นแต่ความเจ็บ
ครับท่าน
นะ
ครับท่าน
ความเพียรเผากิเลสปัญญาสติ มันคือทนต่อความทุกข์ จนเห็นความเป็นกูเป็นเรา ถ้าถ้ามันทนต่อความทุกข์ไม่ได้ มันก็จะไม่เห็นความเป็นกูเป็นเรา ก็จะไม่เห็นเหตุทุกข์ ไม่เห็นเหตุทุกข์ก็ฆ่ามันไม่ได้
ครับ ครับ สู้ต่อไป เพราะฉะนั้นก็วันนี้เท่านี้ก็พอสมควรแล้วมั้ง
ครับดีแล้ว เพราะว่าเจ้านายเตือนมาสองครั้ง
ครับ โอเคครับ ก็อนุโมทนาสาธุท่านวีระนักบุญแห่งล้านนาประเทศไทย
ครับ ครับเจริญสุขเจริญธรรมทุกท่านเลย
ครับครับ
อย่าลืมนะ ข้อข้อข้อความเสียงที่แปะไว้หน้าห้องอะนะ
ครับ ครับ ไม่ลืมครับ
เดี๋ยวจะไปแปะแปะในห้องคุณวินัยโดยตรงอีกสักชุดหนึ่งก็ได้
ครับ ครับ ครับ
ครับ
โอเคครับ อนุโมทนาสาธุกับท่านสมคิดที่ทนฟังด้วย
อ่าสวัสดีครับอาจารย์ครับ สาธุโลพันเตครับ แปลว่าอะไรก็ไม่รู้
เอา ก็ยังดี เอา เอา ครับครับ
นี่นี่ผมจะโถถามอาจารย์